ມາເດີ້ ໄຂ່ລູກນົກກະທາແຊບໆພີ່ນ້ອງ ອືມ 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 ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບການກິນການຢູ່ຄືເກົ່າເນາະ ມື້ນີ້ສາວຫ້ອງມານຳສະເໜີເມນູທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະແປກປະຫຼາດອີກແລ້ວ ກໍຄືໄຂ່ລູກ ໄຂ່ລູກນົກກະທາ ໄຂ່ລູກນົກກະທານ້ອຍໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຊື້ເອົາໄດ໋ ເພິ່ນບອກວ່າໄຂ່ລູກ ແຕ່ມັນກໍຍັງມີເປັນໄຂ່ທຳມະດານຳເນາະ ແມ່ຄ້ານີ້ແອບຕົວະສາວຫ້ອງແລ້ວ ມາແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະກິນໄດ້ມື້ນີ້ ອອກກຳລັງກາຍບໍ່ກ່ຽວແຫຼະ ຂໍກິນກ່ອນ ເຮົາເອົາມາຕົ້ນກັບນ້ຳແຈ່ວຊີຟູດນີ້ຄັກສຸດເດ້ເນາະ ນີ້ຊິຕົ້ນໃຫ້ເບິ່ງ ກິນແບບນີ້ມັນຈັ່ງຊິແຊບເນາະ ຕົ້ນລົງເລີຍ ຄົນໄປ ມະນຸດມະນຸດໃສ່ກັນ ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາกับเครื่องเคียงมันสิมีผักแพรวนี่แหละเนาะ แล้วมีผักสลัดนำ โอ้ยแบบลายยายห่างน้ำลายแตกพี่น้อง มาเด้อ อืม อร่อยมาก ว้า สุดยอดความแซ่บความมัน อืม เขาไปซื้อมาเซาหาหน่วยต่อสาวพัน เพิ่นก็สิให้เกลือพริกไทยนำอยู่ แต่ว่าเราบ่ได้กินกับ เดี๋ยวสิลองกินกับก่อนก็ได้เนาะ เอาเกลือพริกไทยมาโรยเลย แต่ตั้งแต่มื้อกินไข่ลูกมา รู้สึกว่าเราสิมักกินแจ่วซีฟู้ดหลายกว่าเกลือพริกไทยเดะ แต่มื้อนี้ก็สิกินเกลือพริกไทยเนาะ แต่นี่มันติดกับบ่มักไข่ขาวปานใด อืม อร่อย แซ่บเป็นแซ่บเลย มื้อนี้น่าจะเบิดแล้ว จนบ่ได้ออกกำลังกายซ้ำ คิดว่าคันออกกำลังกายมา มา มากินมันสิค่ำเนาะ แต่คิดว่าคันกินแล้วไปออกกำลังกายมันสิจุก ดังนั้นก็เลยมื้อนี้ขอพักผ่อนก่อนเด้อ ออกกำลังกาย ขอ ขอเอิ้นว่า ขออนุญาต อ่า อู้หนึ่งวัน มาเด้อ ไข่ลูกนกกระทาแซ่บๆพี่น้อง อืม อืม รสชาติ อืม ผักแพรวนะ มันตัดคาวได้ดีดีดี แซ่บสุด บางคนก็บ่มักนะผักแพรว แต่ว่าสาวฮ้องก็มัก โอเคกินได้ อืม มาเด้อ แซ่บๆ มันๆ แล้วก็ไข่ขาวมันเราสามารถกินได้ มันอ่อน มันบ่คือตัวเป็ดแบบ ตัวเป็ดไข่ขาวมันน่ะ มันสิแข็ง อืม อร่อยมากมาย ตัวนี้นะข้อเสียเพิ่น เปลือกบางเนาะ ส่วนหลายมันข้าวต้มมันสิแตกเบิด อืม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  อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้ว หลังจากที่มื้อก่อนนี่เนาะ อากาศร้อน แล้วก็กลับมาเย็นขึ้นมื้อนี้ ดังนั้นสาวฮ้องสิหาโอกาส ออกไปกางเต็นท์นอนอีกเนาะ เป็นไข่ขาวอีกละ เป็นไข่ต้มธรรมดา บ่แม่นไข่ลูก หาโอกาสไปนอนเต็นท์อีกสักบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ กางเต็นท์นอนอยู่ระเบียงหลังบ้าน <laughs> นี่ ทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ จะมีลูกมันอยู่ในนี่ เห็นบ่ มันมีลูกมัน แต่ว่ามันหน่วยน้อยๆมันพอดีกิน แซ่บส่ำนี้นะ มันจะแซ่บกว่าเป็ดเดะ ตัวเป็ดยังบ่แซ่บแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้คิดว่าราคานี่ค่อนข้างจะแพงกว่าเป็ด ลองไล่เฉลี่ยแม่น้ำหนักมัน เอาหลักสูตรมาเว้าอีกแล้ว วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องหลักสูตร หลักการใดๆทั้งสิ้น มาเด้อมาเด้อ อืม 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 ราดเจียวลงไป อื้อหือ มาเริ่ม อืมหืม แซ่บ อร่อยมากมาย กินเป็นหมู่กันพี่น้อง ผู้ใดกินข้าวกับพอดีเด้อมากินพร้อมกันเลย อืม เดี๋ยวโปรตีนหลายโพดละมื้อนี้ มีทั้งโปรตีน มีทั้งคอเลสเตอรอล ปนกัน อืม ไข่ตัวต้มไข่ธรรมดานะ เขามากินกับ เกลือพริกไทย แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ อืม ไข่นกกระทานี่ ไข่แดงมันจะหลายกว่าไข่ขาวเนาะ เลี้ยงนกกระทานี่เป็นตาเลี้ยงอยู่เดะ เลี้ยงง่ายแพร่ไว รักษาสบาย แล้วก็แถม ออกไข่ตลอดอีก อืม โอ้กินไปกินมาเริ่มเผ็ดเด้อ แจ่วซีฟู้ดที่มีแต่บักพริกล้วนๆ อืม รู้แล้วเราบ่ต้องกินข้าวแลงเนาะมื้อแลง เพื่อ ว่ารักษาปริมาณของอาหารที่เรากินหรือว่าควบคุมปริมาณอาหารที่เรากิน ซาวห้าหน่วยนี้ บอกได้เลยว่า เบิดแบบสบาย บ่ได้ยากดอก อืม กินจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง เอาแจ่วใส่เนาะ อู้ หืม แซ่บเว้ย อันนี้แซ่บแท้เด้อ อืม กิจกรรมยามหนาวนะ ถ้าไผเป็นสายแคมปิ้งเนาะ จะมักที่สุดเลยยามหนาวมันได้ออกไป ตั้งแคมป์ ไปนั่งกินข้าวนั่งจี่ข้าวนั่งผิงไฟนั่งจี่มันนั่งซุมกัน ม่วนเดะกิจกรรมแนวนั้น เป็นครั้งแรกที่สาวฮ้องไปตั้งแคมป์เนาะ แล้วรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็เฮ็ดให้ติดใจ อยากไปอีก และอยากให้มีกิจกรรมแบบนั้นอีกเนาะ ดังนั้นคิดว่าน่าจะได้ไปไกลกว่าทุ่งนาแล้วแหละ เพราะว่าเริ่มมักแล้ว มักเจ้าแล้วเดะเฮ็ดจั่งใดซั้น อื้อ มาเด้อมาเด้อ อื้อหือ ปอกสบายสบาย ไข่นกกระทานี่นะ บาง คันเราการขนส่งเนาะ ถ้ามีการขนส่งนี่นะ ถ้าขนส่งบ่ดีนี่ข้อยบอกว่าแตกเบิด บ่ฮอดมือเจ้าของ บ่ฮอดมือผู้รับแท้แท้ อืม แซ่บคัก สาวฮ้องกางเต็นท์เด้อนี่อยู่หลังบ้านนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิออกมานอนอยู่นี่เนาะ ถ้าอากาศเย็นเย็นแล้วสิออกมานอนอยู่นี่ พู้นน่ะ อื้อหือ ไป ในที่สุดก็เป็นครั้งแรกเดะนี่ที่สิกินเบิดนี่ อีกจักหน่วย บอกได้เลยซาวห้าหน่วยบ่มีหยัง อืม น้ำมันนี่แซ่บ ว้าว <laughs> เริ่มมืดเข้ามืดเข้าแล้วเนาะ ยามนี้นะ คันค่ำแล้ว มันจะค่ำบาดเดียว คันเรื่องนานค่ำมันนานค่ำอยู่ แต่ว่าคันได้ค่ำแล้วมืดลงบาดเดียวโลดเดะ มันบ่คือช่วงยามฝนเนาะ เขาก็เว้าเดะว่ามันมีช่วงกลางวันสั้นกลางคืนยาว ช่วงกลางคืนยาวกลางวันสั้นเดะ โอเค นี่สาวฮ้องจะเฮ็ดแบบนี้ทุกคน คือไข่ลูกเนาะ โอ้โห มาเด้อมาเด้อ กินแบบเกาหลี แบบพิมรี่พายกินจั่งซี้ อืม ขอกิน มาเด้อ อืม อืม อร่อย อืม อร่อยมากมาย จักสิว่ากินเบิดนี่จักแคลอรี่เนาะ บ่รู้เลย รู้แต่ว่ามันอร่อย แล้วก็โดนแล้วบ่ได้กินแบบนี้ ถือว่าแซ่บแซ่บ อืม สิได้ยินแต่เสียงรถแล่นเนาะ ว่าสิได้ฟังเสียงหยำแบบฟินๆ สุดท้ายยินแต่เสียงรถแล่นกับเสียงไก่ขัน ไก่ฮ้อง อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ อะไรครับเนี่ย เป็นครั้งแรกที่จะกินเบิดเด้อนี่ นี่แหละเนาะคือไข่ลูกนกกระทา มาเด้อ อืม <coughs> ข้อดีของการใส่ผักเนาะ มันสิบ่เลี่ยน คันบ่มีผักนี่บอกเลยเลยว่ากินบ่เบิดดอก มันจะเลี่ยน มามา อืม ทุกคนเชื่อบ่ นี่คือคำสุดท้าย หน่วยสุดท้าย หน่วยที่สองหา ว้าว สิได้ไปแล่นอ้อมเดินบ้านจะหารอบแล้วเนี่ยนี่ กินหลายปะนี่ มาเด้อ มามามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน อื้อหือ แจ่วก็แซ่บ เพราะว่าเฮ็ดบ่เค็ม คันเฮ็ดเค็มหลายเนาะ มันจะกินบ่เบิด คือมื้อนี้ กินเบิดเลยทุกคนเอ้ยเบิ่งแหม อื้อหือ อ่ะมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ มื้อหน้ามากินหยังแซ่บๆก็สิได้มานั่งกินนั่งร่วมนำกัน นั่งอวยหน้าแนมหน้ากันกินข้าวแนวนี้แหล้วเนาะ เนาะถ้าใครต้องการหมู่กินข้าวก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งช่องของสะห้องจาก Room ห้าห้าเนาะ และมื้อนี้สะห้องต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ และขอให้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีสำหรับทุกคน บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ โอ้ยอิ่มจังเลย โอ้ย